ครับก็สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ มาพบกับผมครับทีอารักขาทุเรียนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิป อัปเดตให้พี่น้องเพื่อนสมาชิกได้ทราบนะครับ ก็เลยติดภาระ ในเรื่องทำสวนนี่แหละครับ แล้วก็ประจวบกับช่วงนี้ ฝนตกบ่อยมากครับ ก็มีเวลามาถ่ายทำนะครับ ครับวันนี้ก็ ก็ถือโอกาสครับ ได้มีเวลาฝนฟ้าท้องฟ้าก็โล่งโปร่งดีครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่าย บ่ายสองบ่ายสามโมงนะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ ทุเรียนครับ ทุเรียนอายุสี่ปีครับ ที่เราที่จะที่เราจะเตรียมต้นเอาดอกในปีนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าการบำรุงต้นบำรุงใบทำใบมาแล้วใส่ ธาตุอาหารใส่ปุ๋ย ทางดินทางใบ แบบไหนบ้างนะครับ ครับผมก็จะพาไปดูนะครับ แล้วก็ ไปดู ความสมบูรณ์ของลำต้นครับ ว่าพร้อมแค่ไหนนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ อ่าครับ นี่ก็ เป็นทุเรียนอ่าที่แปลงของผมนะครับ ซึ่งซึ่งปีที่แล้วก็ อ่าผมก็ได้ทำการ เอาไว้ลูกนะครับ มันก็ติดเป็นบางต้นนะครับ ช่วงนั้นปีที่แล้วก็อายุ ช่วงทำอ่าทำใบทำดอกครับ ก็อายุประมาณสามปีครึ่งครับ ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตก็เข้าเข้าที่สี่ปีเต็มพอดีครับ ครับผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องผู้สมาชิกดูนะครับ ว่า ที่สวน บำรุงต้นบำรุงใบอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆดูลักษณะใบนะครับที่ออกมา ครับ ครับใบที่ออกมาก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มีใบที่มันมันวาวนะครับ อันนี้ก็เป็น ใบชุดแรกนะครับ ที่ออกมาช่วงนี้มันก็อาจจะ ใบก็อาจจะตกๆเหี่ยวๆห่อๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันอากาศร้อนวันนี้ครับ ช่วงนี้ก็ บ่ายสองบ่ายสามโมงครับ แดดค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ ภาพรวมครับก็เอา มาฝากพี่น้องเพื่อนสมาชิกแล้วครับ ครับดูลักษณะใบครับ ใบใหญ่ เขียวดีครับ ช่วงนี้จะเข้าใบเพสลาแล้วนะครับ ส่วนใบบางใบก็ บางใบบางกิ่งก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ครับก็มีใบ ลักษณะเขียวเข้มหนาดีครับ ครับดูดูส่วนของลำต้นครับ อ่าลำต้นก็ อ่าขยายใหญ่ดีนะครับ ลำต้นก็ อ่า ขยายใหญ่ดีครับ ก็สมบูรณ์ดีครับ อ่าส่วนเรื่องโรคทาง ลำต้นครับมัน มันก็มีครับมีบ้างครับมีเล็กเล็กน้อยมากครับ อ่า นี่ก็เป็นครับอ่า อ่าต้นนอกครับมันก็เป็นนิดหน่อยครับรักษาก็หายไปแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหามีผลต่อ อ่าต่อลำต้นนะครับ ครับส่วนปุ๋ยอ่าที่ผมใช้บำรุงนะครับก็ ทางดินก็ไม่มีอะไรมากครับที่ผมเคยบอกครับ อ่าก็จะเป็น อ่าปุ๋ยอ่า อันดับแรกครับก็จะเป็นพวกปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่เราใส่ลงไปทางทางดินนะครับ ดูลักษณะดินนะครับก็จะเป็น อ่าขี้ไส้เดือน ขึ้นมาเต็มเลยครับเนี่ย ดินก็เริ่มจะดีแล้วครับ ครับทางดินก็จะเป็นปุ๋ย อ่าอันดับหนึ่งครับจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยหมักก็คือ ผมจะใช้ขี้งัวครับเป็นขี้งัวดมครับขี้งัวนมนะครับ แล้วก็จะมาเสริมบวกด้วยอ่า อ่ายิบซ้ำครับไม่ยิบซ้ำก็เป็นตัวสารปรับปรุงดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นจากอ่า ผลิตภัณฑ์ของเกษตรรับทราบนะครับที่ผมนำมาใช้ ก็ดีมากครับดีมาก ครับต่อมาก็จะเป็นตัวปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบครับผมใส่ตัวเดียวครับเดียวมาตลอดเลยครับไม่เคยเปลี่ยนเป็น เป็นสูตรอื่นเลยนะครับ ผมก็จะใส่ยาวเลยครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับส่วนส่วนทางใบครับก็จะบำรุงด้วยนะครับ อ่าตัว จุลธาตุอาหารพืชนะครับ แล้วก็บวกแคลเซียมโมรอน อ่าสะสมทางใบนะครับแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ ห้า ยี่ห้า สามสิบนะครับที่ ที่ทำมานะครับ ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วน ใบลำต้นค่อนข้างสมบูรณ์ครับ อ่าส่วนทางดินครับผมก็จะเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า ก็จะเสริมอีกตัวหนึ่งครับคือ คือคือผมใช้เป็นตัวปุ๋ยน้ำครับปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับ ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับ มามาช่วยในการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินด้วยนะครับ มาปรับสภาพดินอีกอีกอีกทีหนึ่งอีกช่วยอีกอีกแรงหนึ่งนะครับสำหรับดิน อ่าดินที่เรามันยังไม่ดีพอครับต้องหาตัวช่วยอย่างพวกจุลินทรีย์มาเสริมด้วยนะครับอย่างพวก ปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยน้ำนะครับหรือปุ๋ยหมักก็ได้ครับ เขาก็จะมีพวกจุลินทรีย์อาศัยอยู่นะครับ เราก็มาใช้ร่วมกับ พวกสารปรับปรุงดินแล้วก็ยิปซัมนะครับ ขาดไม่ได้นะครับพวกยิปซัมสารปรับปรุงดิน หรือเป็นตัวปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยน้ำนะครับมาช่วยทางดินให้เขา มาปรับสภาพดินมาช่วยเร่งราก ถ้ารากทุเรียนเราครับเจริญเติบโตดีเดินดีก็ ยอดเขาก็จะแตกดีนะครับ ต้นนี้ก็อายุจะเข้าสามปีครับ เป็นต้นที่เอามาแซมนะครับต้นนี้ก็ ครับสมบูรณ์สมบูรณ์ดีทุกต้นนะครับไม่ใช่ว่า ต้นเดียวนะครับสมบูรณ์ครับ ตั้งแต่ใช้ สูตรสูตรนี้มานะครับ ก็ ใบ ใบเบยสมบูรณ์ดี แม้กระทั่งเชื้อราครับเชื้อรานี่แทบไม่มีเลยครับผมแทบไม่ได้ใช้นะครับยาเชื้อรานะครับ เพราะว่าในตัวของ อาหารพืชนะครับ อาหารพืชเขามี ทางเกษตรรับทราบเขาได้ใส่ ตัวยามาป้องกันเชื้อรานะครับ ครับก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคเชื้อราทางใบนะครับ ยาเชื้อราผมก็ใช้ครั้งเดียวครับครั้งเดียว ครั้งเดียวครับ จะเป็นอ่า อ่าพวก copper นะครับ copper ที่ ที่สำหรับเอามา ป้องกันอ่า เชื้อราพวกราสนิมอ่าราจุดสลายต่างๆนะครับ ก็จะใช้ไปรอบเดียวครับช่วงใบ ใบเพสลาดนะครับ ครับแทบใช้น้อยมากแทบไม่ได้ใช้เลยครับเรื่อง ตั้งแต่ใช้ ชีวธาตุอาหารพืชมาผม ไม่ค่อยห่วงเรื่อง เชื้อราทางใบครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะนำมาอัปเดตให้ พี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ได้ ได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่าการ บำรุงต้นบำรุงใบในสูตรนี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จครับ ดีมากครับ ใบดีมากครับใบมาดีมากครับ ครับลำต้นครับเนี่ยทุเรียนสี่ปีนะครับ ผมก็จะแต่ง ให้โล่งประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ไว้ใบหนาทึบมากจนเกินไปนะครับ อ่าเอาละครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาฝากพี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ ครับอ่าสำหรับท่านใดสนใจ ในการบำรุงต้นบำรุงใบในสูตรนี้ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ อ่าทางดินก็ ตัว ยิปซัมนะครับหรือ หรือพวกปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยน้ำก็ได้นะครับอ่าทางดินแล้วก็ยิปซัมไม่งั้นก็เป็นสารปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับใส่ ผมจะใส่ทุกๆสิบห้าวันเลยครับ แตกยอดออกมาผมใส่แล้วก็ เป็นไปอีกสิบห้าวันผมก็ใส่ครับทุกๆสิบห้าวันนะครับ แล้วก็ทางใบก็จะสะสมทางใบด้วยจุลธาตุอาหารพืช แคลเซียมโบรอนแล้วก็ ปุ๋ยน้ำสูตรห้า ยี่ห้า สามสิบนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเก็บมาฝากครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ